โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม เจ็ดบาป Idle RPG นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยมีภาษาไทยก็จริง แต่ว่าเปิดให้เล่น สอง เซิร์ฟก็คือมาเลเซียแล้วก็ ยู เค นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเทียบกันกับตัวเกมค่าย Netmarble เหมือนกันอย่างเช่น Seven Knights Idle RPG เนี่ยนะครับตัวนั้นเนี่ยเปิดในอเมริกามาก่อนใช่ไหมแล้วพอเปิดในไทยเนี่ยก็สามารถใช้ ไอ ดี เดิมเล่นได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาเล่นตอนเนี้ยอยู่เซิร์ฟมาเลเซียแล้วก็เล่นแบบสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเติมเกมไม่ได้ ถ้าเติมได้ที่ผมเติมไปแล้วนะครับ พวก Battle พง Battle Pass หรือว่าแพ็กเกจราคา สามสิบห้า บาทเนี่ยค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันผมเลยเล่นแบบสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เล่นมาประมาณ ยี่สิบ วันแล้ว อ่า ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ เพชรมีประมาณ หนึ่งแสนสองพันหกร้อย เพชร แล้วก็ใบกาชาเนี่ยมีประมาณ เก้าพันสามร้อย ใบนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยนะครับ ปัจจุบันมีตู้ rate up นะครับ หรือว่า step up เนี่ยสองตู้ก็คือตู้ของบันนะเจ็ดบาป แล้วก็ตู้ของคิงเจ็ดบาปนั่นเองนะครับ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยจะเปิดกาชาได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดคัดสรรธรรมดาเลเวลหกก่อน แล้วก็ตัวละครที่ผมจะมาเปิดเนี่ยคือบัน เพราะว่าบันเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่โจมตีธรรมดามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จจะฟื้นฟูพลัง สิบ แต้ม อ่า แล้วก็ skill ultimate เนี่ยเป็นการขโมยพลังของอีกฝ่ายมา แล้วก็บวกพลังของเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังที่เราขโมยมาได้ เพราะฉะนั้นตีบงตีบอสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบันมันทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็คิงเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีนะ แต่มันก็รู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยจะเป็นการ buff สายว่องไวหรือก็คือสายสีฟ้า แล้วก็จะ buff ตัวของอ่าอัศวินเจ็ดบาปนะครับ ด้วยพลังโจมตี critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้หาได้จากระบบอื่น อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการ buff สายว่องไวหรือคือสายสีฟ้า อ่า แล้วก็ buff พันธมิตร อ่า เจ็ดบาปใช่ไหม บวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะดีนะ แต่ตัวของสายสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้าง มันไม่ได้ โอ พี มากอะ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็บันอะ อย่างที่บอกคือถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ย อัตราติดคีปัจจุบันเนี่ยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะ ใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวละครเนี่ยมันจะมีการโจมตีติดคลิแล้วใช้ skill อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวของบานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอัตราคริก็สามารถฟื้นฟูพลังได้ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับ พลังเนี่ยไอตัวฟื้นฟูพลังค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวของ Seven Knights Idle มั้งนะครับ ตัวเนี้ยจะมีการจัดลำดับท่าไม้ตาย ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยจะใช้พลังงาน สิบ แต้ม เข้าใจไหมอ่า มันจะมีคนหนึ่ง คนสอง คนสาม คนสี่ คนห้า คนหก คนเจ็ด คนแปด มันจะสลับใช้กัน สมมุติใช้คนนี้ปุ๊บ เสร็จ cooldown สามสิบ วินาที อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่า พอเป็นตัวนี้ต่อใช้พลังงาน สิบ แต้ม เพราะฉะนั้นตัวของบันเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ boost ทำให้เพื่อนใช้ ulti ได้เร็วขึ้น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ตัวเนี้ยสังเกตโจมตีติด critical นะครับ เห็นไหม จะสร้าง damage ตามนี้แล้วก็ฟื้นฟูพลัง ห้า แต้ม เออแล้วก็อัตราติดคีของตัวเนี้ยคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบันเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องติดคีก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวมันดีมากเนาะอ่ะแล้วก็ไอตัว damage critical ที่ผมบอกอะว่าเฮ้ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องหาก็ได้มันได้มาจากศูนย์วิจัยครับ ศูนย์วิจัยเนี่ยจะมีอัตราติด cri ใช่ไหมแล้วก็จะมี damage critical damage critical ได้มาจากตัวเนี้ยเห็นไหมยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเออเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกตัวของคิงก็ได้ เพราะว่าคิงอ่ะมันบวกตัวของอ่าสายสีฟ้าใช่ไหมว่องไวแล้วก็เจ็ดบาปเท่านั้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเอามาอัพตัวเนี้ยก็มีโอกาสที่จะแบบว่าเพิ่มค่าพลังได้ดีกว่า แต่อย่างที่บอกถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดทั้งสองตู้แหละ แต่มันเป็นสายฟรีไง มันสามารถเปิดกาชาได้จำกัดใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามาดูอันดับหนึ่งนะครับเขาก็ใช้อยู่ประมาณสองตัวนั่นแหละนะครับนี่ก็คือตัวของคิงกับบัน แต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูว่าตัวละครสีส้มอ่ะหรือว่า epic ตัวโกงๆก็คือตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้แทนตัวละครสีทองหรือว่า Legendary ได้เลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มีอมตะแปดวิอ่าถ้าถ้าตัวละครสีทองเนี่ยจะเป็นตัวของอดีตเจ็ดบาปที่เป็นตัวของบัญญัติสิบประการอ่าไอตัวคนยักษ์มีอมตะสิบวิ ตัวเนี้ยใช้แทนได้เลย ตัวเนี้ยยั่วยุได้นะครับอ่าตัวเนี้ยโจมตีแม่งแรงกว่าตัวสีทองอีกนะครับไอตัวเนี้ยเออสังเกตพวกเนี้ยคือค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวทองเขาใช้ประมาณสองตัวนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องของดาวเนี่ยมันจำเป็นในการ boost level แล้วก็ปลดล็อกในส่วนตัวของตรงนี้ด้วยผมลืมบอกศักยภาพ ถ้าเป็นตัวละครสี อ่าม่วงเนี่ยสังเกตศักยภาพมีประมาณนี้ใช่ไหมสามารถปลดล็อกได้ตามนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นสีส้มนะครับ สีส้มเนี่ยจะปลดล็อกได้ตอนที่สองดาวสี่ดาวหกดาวใช่ไหมแล้วถ้าเป็นตัวละครสีทองที่เป็นตัว Legendary เนี่ยนะครับมันจะสามารถปลดล็อกได้ สอง สี่ หก แปด สิบ ดาว ก็จะโกงขึ้นอย่างเช่นบางตัวละครที่ผมปลดล็อกไปแล้วที่กะว่าจะใช้ยาวๆก็จะมีตัวนี้นะครับอ่าที่แบบ ผมเลือกเป็นตัวของพลังโจมตีไปเลย เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีธรรมดาแล้วใช้ skill อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งคำนึงถึงอัตราติด cri อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าบางตัวละครต้องติด cri อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปอัพแบบตัวของอ่าอัตราติด cri ให้เขาอะไรประมาณนี้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นดูนะครับว่าเปิดไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะได้บันเนี่ยอยู่กี่ตัวอ่าแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันมาหนึ่งเดือนนะตอนนี้เหลือประมาณสิบเจ็ดวันนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ผมเล่นมาเนี่ยถ้าเรามานับจากกระดานเช็คชื่อเนี่ยมันครบรอบ สิบสี่ วันแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยบวกกับอีก หก วันเนี่ยปัจจุบันเล่นเกมมาประมาณ ยี่สิบ วันจากเกมเปิดเลยนะอ่าแล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งวันเนี่ยผมก็จะได้ตัวของอ่าใบใบสุ่มตัวของระดับ Legendary นะประมาณนี้อ่ะต้องมาลองดูแล้วกันแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเปิดกาชาตัวของเลเวลห้าเนี่ยเปิดแบบสิบครั้งเนี่ยโอกาสออกตัวสีทองเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเออก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะครับเออแต่แบบก็ขึ้นอยู่กับดวงอ่ะมาสามร้อยครั้งครับปราบเข้ามา โอเคเกลือเกลือไปนะครับปราบเข้ามาโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้โห เฮ้ย เปิดทีละสิบครั้งมันออกแบบตัวสีทองเยอะมากนะ โอ้ อ้าวเหลืองว่ะ อ่า ออกแล้วตัวหนึ่งเป็นสายพลังชีวิตนะครับ เป็นตัวของสาย damage นะทำอะไรได้นะครับ อ่า เมื่อโจมตีติด critical สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เมื่อโจมตีสำเร็จจะมอบ อ่า ว่องไวก็คือเพิ่มความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แก่ตนเอง โอ้ เมื่อกำจัดศัตรูได้จะฟื้นฟู สิบ แต้ม อันเนี้ยเหมาะกับ พี วี พี อยู่นะ เออ เพราะว่าฆ่าได้หรือว่าไปลงด่านธรรมดาเนี่ยนะครับ มันจะแบบว่าฟื้นฟูพลังงานเลย แต่อย่างที่บอกไปตีบอสไม่ได้นะ ไม่ค่อยรุ่งนะครับ อ่า ulti ก็คือ อ๋อ สร้าง damage แบบ pure ๆ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตัวละครสีทองหนึ่งดาวอ่ะ มัน มันสู้ตัวละครสีส้มแบบหลายๆดาวไม่ได้นะ อ่ะ สายพลังชีวิตอีกแล้ว เอ่อ เมื่อถูกโจมตีมอบ เอ่อ เกียรติของยักษ์แก่พวกพ้อง สายพลังชีวิตก็คือสายสีเขียวเนาะ ก็คือเพิ่มต้านทาน critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เป็นการโจมตีแล้วเก็บ stack อ่ะ ก็คือเราโจมโดนโจมตีปุ๊บ ก็จะมอบ buff ต้านทานอัตราคิให้เลย ก็เอาเป็นตัวยืนอีกตัวหนึ่งได้นะ แต่ว่าเป็นตัวหลักไม่ค่อยได้ เพราะว่าตัวหลักมันมีตัวอมตะบางตัวที่มันเก่งๆนะครับ เอา โอเค ได้ตัวเติม สามสิบห้า บาทดีมากนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ulti เนี่ย ทีเด็ดลดพลังป้องกัน critical สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราโจมตีแล้วมีโอกาสติด cri ได้เยอะขึ้น เพราะว่าเราลดต้านทาน critical ไปเลย สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็โจมตีอ่าเนี้ยเมื่อโจมตีติด cri จะสร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติดไฟช็อต ก็คือทุกวินาทีเนี่ยสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆหนึ่งวิ แล้วก็ลดความเร็วโจมตีด้วย อู้ดีนะครับ ดี อ่า ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งคือ King Arthur เอามาบวกสายสติปัญญาหรือว่าสายสีทองเนี่ยนะครับ อัตราคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ นะ โอเค ถือว่าได้การอยู่นะ โอ้โห ได้ตัวละครเป็นไอตัวบัญญัติสิบประการตัวนี้ เอ่อ เมื่อพลังออกคืนชีพได้ก็คือตายได้แล้วก็คืนชีพได้หนึ่งครั้ง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไอพวกคืนชีพไม่ค่อยรุ่งเท่าอมตะนะครับ โอเค ก็เฉยๆนะ อ่า ตัวนี้ดีครับ ดีดี อ่า เนี่ยทีเด็ดเลย แรง แรงกว่าตัวสีทองอ่ะ โอเค ดีเหมือนกันสายสติปัญญา เดี๋ยวผมบอกว่า combo ตัวเนี้ย อย่างที่บอกครับ คือโจมตีเมื่อติด cri แล้วจะมอบ buff ตัวของพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้แก่พันธมิตรสายสติปัญญา ถามว่า เอ้า มันก็เป็นแค่สายเดียวนี่ ทำไมถึงโกง เพราะว่าสายสีทองหรือว่าสายสติปัญญาเนี่ย มันโกงมากนะครับ หลายๆตัวโกงมาก แล้วก็ ulti นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีนะ ให้ตัวของพวกพ้องเนี่ย อันเนี้ยใช้ได้กับทุกสายเลยนะ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วบันน่ะยิ่งตีเร็ว มันก็ยิ่งใช้ skill เร็วใช่ไหมอ่า ประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสายสีทองนะ อุ้ย เมื่อกี้ได้บัญญัติสิบประการซ้ำด้วยนะ อีกหนึ่งตัวใช่ไหมเออ ไอตัวเก่าอ่ะนะครับ เออลืมดูนะ โอ้ถือว่าก็อ่า ตัวนี้เป็นเหมือนตัวของ เอ่อโอเคเป็นตัวของบัญญัติสิบประการนะครับลดพลังป้องกันคลิโอ้ใช้ได้อยู่นะ เออแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ ulti ก็คือ debuff อืมถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าผมชอบสายสีทองมากกว่านะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียวแล้วกัน มับ โอ้โห ตัวซ้ำนะครับแล้วก็ตัวใหม่นะเป็นสายพลังชีวิต เอ่อก็คือทุกๆห้าวินาทีจะมอบ buff เอ่อความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ตนเองสามวิเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นการโจมตีสร้าง damage แปดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกำจัดศัตรูได้จะฟื้นฟูพลัง อ่าฟื้นฟูตัวของพลังงานเนี่ยนะครับก็คือไอเกจใช้ ulti เนี่ยสามสิบแต้มเหมาะกับ พี วี พี นะเหมาะกับ พี วี พี เพราะว่าตีบอสเนี่ยมันมันฆ่าไม่ได้หรอกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะเปิดอีกสามสิบครั้งแล้วกันเอาให้หมดนะ โอเค อ่ะแล้วก็คราวนี้นะครับเราเลเวลประมาณเลเวลหกแล้วเดี๋ยวรับของก่อนแล้วกันมับก็ให้นะครับโอเคแล้วก็ไปตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดได้แล้วโดยการใช้เพชร สามพัน เพชรเปิดได้สามร้อยครั้งผมคำนวณมาแล้วผมจะกดได้อีกประมาณ กดแบบสามร้อยครั้งเนี่ยได้อีกสามสิบสามครั้งรวมๆกันก็หลายหมื่นอยู่นะครับประมาณนี้นะโอเคก็บันเนี่ย ซัดเลยแล้วกัน อ่าลืมบอกไปนะครับโอกาสออกตัวของตู้เลทเนี่ย นะอยู่ที่ประมาณนี้เลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้อ่าก็ถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นแล้วกันโอกาสออกก็โอ้โหไปออกแต่เป็นสายสีทองนะแต่ผมเหมือนจะไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้เท่าไหร่อ่าแต่ว่าลดอัตราป้องกัน critical อีกฝ่ายได้เนี่ยสายสีทองเนี่ยสติปัญญาเนี่ยมันจะมีลดอัตราติดคริของอีกฝ่ายมันจะทำให้เราใช้ skill ได้ถี่ขึ้น อ่าได้บันมาอีกหนึ่งตัวหวานเจี๊ยบนะพี่ชาย เพราะว่าผมมีบันแล้วอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เอ๊ะเกลือแปลกๆไหมเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย โอกาสออกเท่าไหร่วะศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่ เฮ้ย แปลกๆว่ะ เปิดมา ห้าหมื่น ได้ตัวเดียว โอ้โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ว่าแปลกๆแล้วว่ะนะครับเกลือๆแล้วว่ะโอเค แม่ โอ้โห กูถามจริง อ๋อ เจ็บจี๊ดเลยครับอย่างนี้ โอเคบันอีกหนึ่งตัว <laughs> เปิดมา เจ็ดหมื่น เพชรได้บันสองตัวกูเหลือเชื่อ อ่าสามตัวมาพี่ชาย อือหือ เค็มไหมเนี่ย โอ้ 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 โอ้โห หวานเลยครับอย่างนี้ ได้บันสามตัวเอง อ่ะบวกกับตอนนี้เราเปิดมาประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าๆนะ เออผมต้องเปิดไปอีกประมาณ หกพัน นะครับ ก็คือมันจะได้บันอยู่ที่อีกเก้าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยนะ ตอนนี้ผมเปิดไป หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบ ใช่ไหม อีกประมาณ สิบเจ็ด วันเนี่ยผมคิดว่ายังไงผมก็เก็บเพชรพอนะ เออ รับไปครับ นี่ รับไป รวมๆ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ อ่า สอง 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 อ่ะ เนี่ย ตอนนี้มีบันประมาณ สิบสาม ตัวละครนะครับ ก็ปลดล็อกไปปุ๊บ อ่า หนึ่งดาวนะครับ ก็อัพเวลต่อได้ เห็นไหมอ่า แล้วก็ปลดล็อกอีกปุ๊บ อ่า สองดาวนะครับ ยังอัพเวลไม่ได้ สามดาวปุ๊บ โอ้ status บวกค่อนข้างเยอะนะ สังเกตพลังโจมตี อ่า พอปลดล็อกสามดาวก็อัพไปเลเวลเจ็ดสิบได้ อัพไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ศักยภาพครับ ศักยภาพตัวของบันน่ะ ผมมองว่าอันที่จริงไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งแบบ เอาติด cri ก็ได้ เพราะว่าเราเน้นโจมตีธรรมดาไปเลยก็ได้ แล้วก็ตัวเนี้ยเราสามารถกำหนดได้ด้วยว่าเราต้องการ status อะไรอาจจะเป็นพลังโจมตีนะครับ อัตรา critical หรือว่าอัตรา crit damage อะไรก็ว่ากันไปก็ได้ อ่ะ แล้วก็เลือกระดับได้ว่าเราจะเอาระดับ rare ระดับ epic อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองดูครับ อ่ะ ถ้ามันได้อันที่เราต้องการ อ่ะ นี่ อัตราติด cri ระดับอันนี้ อ่ะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไป ถ้าเล่นบันน่ะ ไปเล่นพลังโจมตีเพียวๆเลยดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ อ่า โปรโมชั่นเติมเงินเนาะ ระยะเวลาก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ใบกาชา Limited ก็คือใบกาชาที่เราเปิดบันเมื่อกี้ สองพัน ใบ แล้วก็ได้ใบกาชาธรรมดาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าถามว่าคุ้มไหมอ่ะ เดี๋ยวลองลองมาเปิดตรงนี้ดูก่อนนะครับ อีก สามสิบ ใบตัว Epic โอเค แล้วก็อันนี้ อ่า มีสุ่มตัวอะไรบ้าง อ่ะ สุ่มทุกตัว อยากได้ตัวของไอตัวเนี้ยนะครับ King Arthur เนี่ย เพราะว่า buff มันคือบวกอัตราติด cri นะครับ ให้พันธมิตรสายสติปัญญาเลย แบบไม่ต้องทำอะไร แล้ว skill ulti คือลดพลังป้องกันอีกฝ่าย เออ เพราะฉะนั้นมันจะเอามาคู่กับแบบสายสีแบบ อ๋อ โอเค สายสีทองมาเลยค่อนข้างเก่งนะ หลายๆตัวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนไดอาน่าออกนะ เอาไดอาน่าออกที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันตัวนี้เอาออกนะครับ เออ เพราะว่ามันมันได้ตันมันตันสุดแค่เลเวลห้าสิบอ่ะ เออ เรา reset level เลยนะครับ แล้วก็เอาไป อ่า อัพไอตัวนี้ดีกว่านะ นี่ ไอตัวเนี้ยอย่างที่บอกครับ คือมันเป็นอมตะ เออ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบเนี่ย มันจะมีตัวนี้ที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นระดับสีทองนะ ก็คือตัวนี้ นี่อมตะสิบวิ เพราะฉะนั้นใช้ตัวเมื่อกี้ดีกว่าครับ ตัวธรรมดาอมตะแปดวิ เนี่ย เห็นไหมอ่า แล้วก็อีกตัวละครที่แบบ โกงๆเนี่ยไอเนี่ย สายสีทองมันโกงหมดเลยนะเนี่ยลดอัตราต้านทานคริ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเนี่ยสายสีทองถ้าเรามาดูดีๆคือมันมันโกงทุกตัวเลยนะครับสีทองเนี่ยที่เป็นสีทองพวกเนี้ยโกงหมดนะครับแม่งแรงเพราะฉะนั้นปัจจุบันผมว่าสายสีทองมันค่อนข้าง โอ พี ก็เลยเลือกเปิดแค่บันนะครับประมาณนี้เพราะว่างบประมาณมีจำกัดด้วย เอ่อเดี๋ยวเรา อ่าตัวนี้ก็น่าปั้นเก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่ลดพลังป้องกันสุดท้ายแล้วก็นี่นะครับสร้าง damage แล้วก็ลดพลังป้องกันด้วยแล้วก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นสายแท้งเอามาดูดเท้าด้วยนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับยั่วยุได้นะครับยั่วยุอีกฝ่ายประมาณนี้แต่ว่าตัวที่เราจะเล่นเลยตอนนี้ที่เอาออกแทนไดอาน่าก็คือตัว ไอตัวนี้นะครับอมตะอัพมาก่อนเลย นะอัพได้สูงสุดเลเวลเจ็ดสิบอย่างที่บอกคือเลเวลห้าสิบกับเจ็ดสิบมันก็ต่างกันพอสมควรนะ เออนะครับ อัพมาก่อนพอให้มันยืนได้อันที่จริงเราอัพแค่อยู่ที่ประมาณเลเวล ห้าสิบหกสิบก็พอนะครับ อัพประมาณหกสิบแล้วกันเพราะว่าเจ็ดสิบเปลืองเปลืองเปลืองอันนี้นะครับอันนี้ก็ เอ่อเอามาเป็นตัวของพลังป้องกันก็ได้นะ เออพลังป้องกันหรืออ่ะอัตราหลบหลีกดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ย มันมีมันมี skill ที่ทำให้เราแบบเพิ่มอัตราหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเล่นอัตราหลบหลีกนะครับดีดีกว่าดีกว่า โอเคแล้วก็ ตัวที่แบบ ตึงเปี้ยตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้นักธนูเนี่ยเก่งชิบหายบอกเลย แรงแม่งโคตรแรงนะครับบอกเลยว่าแรงแรงจริงแรงจัง โอเค อ่ะประมาณนี้ หลักๆเลยจัดพงจัดทีมเอาไดอาน่าออกนะครับปุ๊บแล้วก็เอาไอ้นี่เข้าแทน มับเข้าให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไล่เปลี่ยนธงเปลี่ยนทีมอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าตอนเนี้ย คือบันก็ตึงแล้วนะ เออเอามาผ่านดงผ่านด่านได้เยอะแล้วแหละเพราะว่าสามดาวแล้วแล้วก็เดี๋ยวตัวเนี้ยไปรีเป็นตัวของพลังโจมตีไปเลยก็ได้นะครับจะได้แรงๆหรือว่าใครชอบอัตราคิก็ได้ตอนนี้อัตราคิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับก็คือเน้นเป็นพลังไปเลยดีกว่านะผมว่าเน้นแรงๆไปเลยอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวสีทองที่ได้มาตัวนี้นะครับอันนี้เลเวลห้าสิบเนาะตัวนี้ อยากให้มันสักประมาณเลเวลหกสิบอะถึงแบบใช้การได้นะเออมันแบบ buff พลังป้องกันแล้วก็ buff ความเร็วโจมตีให้ได้ด้วย โอเคปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกคือเกมประเภทเนี้ยเราเล่นตัวละครที่ดาวเยอะอะไปก่อนดีกว่านะครับอ่าหลักๆจะประมาณนี้ถือว่าเกลือไหมก็ เกมมันเกลืออยู่แล้วนะครับประมาณนี้ละกันก็เดี๋ยวรอไปเปิดในอีกคลิปต่อๆไปหรืออาจจะรอเปิดเกมเลยก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณอีกหนึ่งเดือนนู้นแหละนะครับหรือไม่ก็หมดตู้นี้นะมันถึงจะแบบ เปิดเพราะว่าถ้าเป็น Seven Knights Idle อาร์ พี จี อ่ะประมาณสองเดือนสามเดือนปะจากอเมริกาเซิร์ฟไทยถึงเปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเล่นอันนี้ไปก่อนก็ถือว่าเกมโอเคนะครับเล่นสนุกสบายๆเหมือนกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันครับเจอกันครับสวัสดีครับ